เมื่อกี้หนูคุยกับคุณนิวในรถ
ว่า
คุณนิวบอกว่าต้นข้าว เคยดูหนังอินเดียปะ ที่เขาวิ่งจีบกันข้ามภูเขาหนูก็งงว่าข้ามภูเขาอะไรวะ พี่ปิงเคยดูไหมอะ
หนังอินเดียเนี่ยเขาจะมีเพลงแล้วก็วิ่งจีบกันข้ามภูเขานี่แหละ
เหมือนรำวงไหมแบบ
ไม่เหมือนก็วิ่งกันไปคนละมุมอะ
รำที่แบบ
ไม่เหมือน เออวิ่งไปแล้วโผล่หน้า
วิ่งแล้วก็ยังไง โดนเลย
อ่า เออ ไม่ใช่ไง
อย่างนี้เหรอจะเอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะเอาแล้วใช่ไหม เอายัง
ก็วอร์ม
เอายัง
จะถอดเลยเหรอ
เออกูดูแล้วกูต้องถอดสูทแล้วแหละ
นักดนตรีพร้อมไหม พร้อมไหมนักดนตรีจ๋า แต่หนูไม่พร้อมจ้ะ จำเนื้อไม่ได้สักทีนะคะ เพราะว่าแม่จ๋า หนูชอบเพลงนี้มากหนูจะร้องคู่กับพี่ปิง แต่ว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่นะคะถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ลำพังพวกเราไม่แม่นนักดนตรีก็ไม่แม่น เพราะยังไม่ได้ซ้อมกันเลย เออเอามา ไอ้หนูมิ้วนั่งเผ็ดมาลูก
ชอบซ้อมทำอะไรกันเนี่ย ขอบคุณค่ะ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาน้ำพิษโลกใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ ใจซื่อต่อกัน ซื่อ ต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่เพราะเธอคนดีฉันมีรักมันอย่าลืมว่าสว่างสว่าง
ซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนที่ฉันมีรักมันอย่าลืมวันสว่างสว่าง เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีญาตินำทิศชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
พี่ปิงวิ่งตามนะ
ได้จ้ะ
วิ่งยังไงเนี่ย ต้องโผล่หน้าใช่ไหม
โอ้ดิ นี่ไง
เฮ้ย วิ่งเหมือนไอ้เนี่ยพี่มอนเอ้ยพี่ปิงโดเรมอน พี่ปิงเต้นแขนหน่อยแล้ว
เป็นไง สนใจเธอยัง ความโกรธหลอกใจให้มัน ทักที ไม่รู้รักหัวใจล้นปลี ปาฏิหาริย์นี้ถ้าได้มีเธออย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเธอ
รักหล่อหลอมใจให้มันชาติที่พักดี เธอไม่รู้รักหัวใจล้นปลี ปาฏิหาริย์ฉันนี้ถ้าได้มีเธออย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเกิดมนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ดังเหมือนมีญาตินำทิศชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต แล้ววิ่งแล้ว
เหนื่อยอ่ะ เราเกิดสายใจเหมือนสายใจสายโซ่ ต่อให้แรงนักโอ้ก็ทนไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องงาน จิตรักว่าชีวิตหวานสงสารใจ
รักเหมือนสายใจเหมือนสายใยสายโซ่ ต่อให้แรงนักโลกก็ตรึงไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องเหงาจิตรักว่าชีวิตหวานคิดสงสารใจ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียานำทิพย์โลกใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
เขินจังเลย
เหมือนมียานำทิพย์โลกใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ก็ไม่บอกกันเลยร้องผิดเลย ขอโทษไม่ดู ขอบคุณค่ะ จบไปได้ด้วยดีหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะสิ
พอได้